สวัสดีครับ วันนี้ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูสวนสาธารณะของเมืองพัทยาอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่อยู่บนภูเขาเนาะอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของ ภูเขาก็จะเป็น เขาพระตำหนักเนาะที่อยู่ฝั่งของเสด็จเตี่ยหรือว่าเป็นฝั่งที่เป็นป้ายพัทยาซิตี้ขนาดใหญ่นั่นเองนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็อยู่ ข้างบนเลยเนาะ ก็จะถ้ามองลงไปก็จะเห็นเมืองพัทยาอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ก็จะเป็นสวนสาธารณะอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่กว้างขวาง แล้วก็ ทุกคนได้มาออกกำลังกาย แล้วก็มี เครื่องออกกำลังกายไว้ รวมเป็นจุดเดียวกันอยู่ตรงกลางสวนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่าลักษณะเป็นแบบไหนแล้วก็สวยงามขนาดไหนนะครับ นี่ก็เป็นจุดที่มีเครื่องออกกำลังกายเยอะแยะเลยนะครับ เป็นเครื่องออกกำลังกายที่ทางเมือง สร้างขึ้นมาให้กับประชาชนได้ ออกกำลังกายกันนะครับ ตอนนี้เราก็ จะปั่นจักรยาน ครับนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับของสวนสาธารณะ บนภูเขาของเมืองพัทยา เดี๋ยวเรา เดินลงไปดูนะครับว่า มันกว้างใหญ่ขนาดไหนนะครับแล้วก็เป็นป่าไม้ขนาดไหน นะครับ เดี๋ยวไป ดูกันต่อเลย นี่ก็เหมือนกับเราเดินที่สวนป่านะครับก็จะเป็น ทางเดิน ตาม ริมเขาแล้วก็มีบันไดทางขึ้นทางลง เป็นระยะระยะนะครับ ก็ ร่มรื่นนะครับเขียวขจี เนาะ บันไดนี้ก็จะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับเป็นชั้นข้างบนที่จะเป็นทางเดินอย่างนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ทางนี้ก็จะเข้าไปเพื่อจะไปทะลุกับ เส้นที่วิ่งผ่านภูเขาอะครับ ก็ทะลุ ออกไป เส้นของเขาพระใหญ่นะครับ วิ่งตรงไปก็จะเป็นเส้นทางอย่างนี้ครับ ก็เย็นอยู่นะครับเย็นสบายอยู่ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนอีกก็เป็นทางอย่างนี้เช่นกันนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของ รอบภูเขาสวนสาธารณะเมืองพัทยานะครับ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นลาดยางนะครับ ที่รถสามารถวิ่งได้ แล้วก็ประชาชนก็มาวิ่งออกกำลังกาย รอบๆตรงนี้นะครับ ก็วิ่งกลับไปกลับมาได้ ก็จะได้ทางขึ้นทางลงเนาะ แล้วก็ อยู่ใกล้ๆกับแหลมบริหายนะครับ ประชาชนก็สามารถมาออกกำลังกายได้ตลอดเวลานะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ